เออ
เติ้ลครับประสบการณ์ที่เติ้ลเคยแข่งแบบฟอร์มูล่าโฟครับซึ่งเป็นรถแบบล้อเปิดเนาะกับกับแบบนี้ครับเป็นเป็นรถของเอ่อทางปอร์เช่เอง
พี่ออฟสวัสดีครับพี่ ผมแค่มองพี่นิดหน่อยก็รู้ว่าเป็นพี่ออฟนะ สบายดีไหม อ่ายอดเยี่ยม พี่ออฟไทยชัยวันครับผมหน้าตายังน่ารักเหมือนเดิมนะครับพี่
แตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ก็แตกต่างเยอะนะครับใน
ออฟผม อ่า
Formula โฟร์ก็จะ
ข้างๆนั่น
นั่งกลางรถ
สิทธิ์คุณสิงห์
ตอนนี้นั่งเอ่อทางซ้ายก็จะต้องปรับตัวเยอะ
ครับอ่าใช่ครับสิงห์พีทีครับสิงห์พีที
พอสมควรครับ
ส่องอยู่ส่องอยู่ครับส่องไปเรื่อยครับ
กับผลงานในเรสแรกครับถือว่าคว้าแชมป์ได้สำเร็จรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่เป็นไรครับกล้องครับบ้านจะได้ชื่นใจฮะ
ก็
โอ้โหเนี่ย
ดีใจครับ ก็เสียเวลาสี่สิบนาทีแต่ว่าก็เริ่มปรับตัวได้ดีขึ้นแล้วก็
อันนี้ครับ บรรยากาศวายๆของบรรดาหนุ่มสาวที่มารับส่งกันนะครับ
เรสสองวันนี้ก็จะพยายาม ทำให้ดีกว่านี้ครับ
การปรับตัวมันใช้เวลามากน้อยแค่ไหนครับ
แม่
ระหว่างฟอร์มูล่าโฟกับรถแบบนี้ครับ
สวยไหมสวยไหม
ก็เยอะพอสมควรครับ ตอนแรกก็ กะทางขวาไม่ค่อยได้ แต่ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับ
ครับ แล้วใน race ที่สองเป็นไงบ้างครับจะต้องลงแข่งในช่วงบ่ายวันนี้ครับ
ตอนนี้กำลังเคลียร์แท็กอยู่นะครับ รอสักครู่หนึ่งครับเจ้าหน้าที่ก็ทำงานอย่างเต็มที่ครับก็ต้องให้เวลานิดนึง
ครับก็สตาร์ทอยู่ที่สามก็ จะพยายาม สู้กับคนที่สองกับที่หนึ่งแล้วก็
แล้วก็แจ้งนิดนึงนะครับหลายๆคนอาจจะแบบว่ามีดราม่าเรื่องน้ำมันนะครับที่
ดูถ้าชนะได้ก็จะพยายาม
พูดถึงความมันของบางแสนนิดนึงครับสนาม
เกิดขึ้นตรงนี้ดูนะครับ หลุดออกไปเนี่ยคือเขาหลุดด้วยเรื่องของความลื่นนะครับแล้วก็ปัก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 ไป
ที่ต้องปิดถนนแข่งกันแบบนี้ครับผม
แต่ด้วยความที่
เออถือว่ามันมากนะครับเป็นเป็นการแข่ง street circuit ครั้งแรกของเติ้ลก็
อาจจะเรียกว่าเป็น นักแข่ง หน้าใหม่จริงๆนะครับก็อาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยน้ำมันขนาดไหนเพราะมัน
เออถือว่ามันมากเลยครับ
ฝากถึงแฟนคลับหน่อยครับกับการ
มองไม่เห็นนะครับดูดิครับมันมองไม่เห็นจริงๆนะ
ลงแข่งใน Thailand Super Series เป็นครั้งแรกครับ
ไม่รู้ว่าตัวเองรถเสียหายคือรู้แต่ว่าขับได้เราต้องไปเราต้องไป
ก็ฝากถึงแฟนๆนะครับ ขับรุ่นจี ดี ซี เบอร์สิบสี่นะครับฝากตามเชียร์ด้วยครับ
จนกระทั่งเนี่ยนะครับไปก็เลยทิ้งค่าน้ำมันไว้แล้วก็คันที่